ประชาชนผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนทั้งหมดนะครับไม่ได้เป็นเรื่องจำเพาะสำหรับการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทแต่อย่างใดนะครับ
สำหรับโครงการหมื่นบาทนะครับ มันเป็นครั้งแรกที่เราจะใช้ระบบ ดิจิทัลวอลเล็ตถ้าเราเทียบกับการให้เงินหรืออุดหนุนเรื่องต่างๆทั่วไปปกติแล้วก็
เราใช้แบงก์รัฐนะครับสี่แห่งนะครับธกส ธอส ออมสิน แล้วก็ธนาคารอิสลามนะครับรวมกับเรื่องของไปรษณีย์แล้วก็ทางหน่วยงานอปทนะครับในการที่จะลงทะเบียนพี่น้องประชาชนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับพี่น้องประชาชน
กระทรวงการคลังแถลงโครงการเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท พี่น้องประชาชนที่รอคอยแล้วก็ติดตามทุกกลุ่ม สิบหก ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีมีข่าวดีอย่างไร นั่นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ
ประชาชนผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนทั้งหมดนะครับไม่ได้เป็นเรื่องจำเพาะสำหรับการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทแต่อย่างใดนะครับแต่แน่นอนว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ต่อไปในอนาคตอย่างตรงจุดและตรงเป้าเรื่องที่สองคือการลงทะเบียนครั้งนี้เนี่ยอยากจะเชิญให้ประชาชนลงทะเบียนได้เยอะๆนะครับเพราะว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยจะเป็นฐานข้อมูลที่สำคัญสำหรับการเดินหน้าเศรษฐกิจดิจิทัลที่ท่านรัฐมนตรีว่าการได้นำเรียนและท่านนายกก็ได้ตั้งเป้าไว้นะครับเราจะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นสังคมที่เป็นดิจิทัลอย่างเต็มตัวนะครับก็ต้องเข้าไปดูแลประชาชนในกลุ่มที่เขายังเข้าไม่ถึงเป็นหลักนะครับกระบวนการเนี่ยได้มีการลงรายละเอียดไว้ว่าเราจะใช้ธนาคารของรัฐนะครับเป็น เอส เอฟ ไอ เนี่ยเป็นผู้ดำเนินการนะครับก็คือให้ประชาชนเนี่ยเดินเข้าไปที่ธนาคารแล้วก็ไปติดต่อส่วนกรอบเวลาในการดำเนินการเนี่ยเดี๋ยวจะมาแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อมีการเปิดให้มีการประชุมแล้วก็มีการเตรียมการให้ให้ครบถ้วนนะครับ
เราใช้แบงก์รัฐนะครับสี่แห่งนะครับธกส ธอส ออมสิน แล้วก็ธนาคารอิสลามนะครับรวมกับเรื่องของไปรษณีย์แล้วก็ทางหน่วยงานอปทนะครับในการที่จะลงทะเบียนพี่น้องประชาชนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับพี่น้องประชาชนสามารถเดินไปที่ หน่วยงานต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เป็นคนลงทะเบียนให้นะครับถามว่าลงทะเบียนให้เสร็จคนที่มีสมาร์ทโฟนและแอบไปแกล้งว่าไม่มีสมาร์ทโฟนทำได้ไหมคำตอบคือทำไม่ได้นะครับข้อมูลทั้งหมดที่ลงทะเบียนนะครับจะถูกเอาไปตรวจสอบความไม่มีสมาร์ทโฟนจริงนะครับก็จะมีการประสานกับทางผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือในไม่ว่าจะเป็นรายเล็กหรือรายใหญ่ในทุกๆเจ้านะครับผ่านไปยังกสทช.นะครับ
คุณพิชัยชุนหวิชระเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ล่าสุดมีความชัดเจนยินดีกับพี่น้องประชาชนคนไทยแต่จะออกมาในรูปแบบไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
สำหรับโครงการหมื่นบาทนะครับ มันเป็นครั้งแรกที่เราจะใช้ระบบ ดิจิทัลวอลเล็ตถ้าเราเทียบกับการให้เงินหรืออุดหนุนเรื่องต่างๆทั่วไปปกติแล้วก็สามารถอุดหนุนได้นะครับ เช่น ให้เงินไป ถ้าให้เงินไปเนี่ยท่านไม่สามารถควบคุมเงินนั้นได้ เงินมันไปที่ไหนก็ได้ คนเจ้าของเงินก็ถือไปคืนหนี้ก็ได้ ไปซื้อของก็ได้ ซื้ออะไรก็ได้ แล้วก็ยังแถมซื้อตรงไหนก็ได้อีก แต่ถ้าเป็นดิจิทัลวอลเล็ตเราสามารถจะใช้ระบบของมันจะบอกว่า <coughs> ผู้รับอยู่ที่ไหนอำเภอไหนให้ซื้อที่นั่นนะระบบดิจิทัลวอลเล็ตมันสามารถมีอะไรที่ทำได้เติมเงินสู่ระบบเนี่ยเป็นไปได้อย่างตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการอันนี้เรื่อยเนี่ยวันหลังเรามีโครงการอีกเยอะจริงๆแล้วก็อยากจะรู้ครับว่าประชาชนหรือประชากรที่มีอยู่ในประเทศเนี่ยนะท่านมีรายจ่ายอะไรบ้างท่านมีรายได้อะไรบ้างเหมือนทุกประเทศนะครับเขาจะใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์มเหล่านี้ในการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเลยประโยชน์ที่ได้เนี่ยท่านก็จะรู้ว่านะฮะชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่อยู่ในประเทศไทยนี้นะเป็นอย่างไรสามารถนำไปวางแผนได้อีกเยอะเลยนะครับว่า sector ไหนเป็นไงไม่งั้นเราวันนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าบางคนอาจจะได้รับเงินอุดหนุนไม่รู้กี่ประเภทนะครับ โดยที่ที่อาจจะไม่ไม่ตรงกับความข้อเท็จจริงก็ได้ดังนั้นผมก็เลยว่าวางวางรากฐาน เศรษฐกิจดิจิทัลนี้เป็นเรื่องที่มองไม่เห็นประโยชน์ในใกล้ๆแต่ถ้าท่านสามารถใช้จินตนาการได้จะรู้ว่าในประเทศต่างๆเนี่ยเขาสามารถที่จะทราบข้อมูลของประชาชนเขาได้มากที่สุดและนำมาบริหารจัดการได้นะครับเพราะฉะนั้นนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับการวางรากฐานยาวๆข้างหน้า
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข่าวดีโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่นันนำมาฝากในวันนี้หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ